เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กับหน้ากากในตำนานนะครับผมนั่นก็คือหน้ากาก PBTN นะครับเป็นหน้ากากที่ rare มากนะครับในยุคสมัยก่อนณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังถือว่า rare แต่อาจจะไม่ได้ rare เท่าสมัยก่อนละเพราะว่าณปัจจุบันก็มีการนำกลับมาขายลดราคานะครับผมซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ทันซื้อในช่วงลดราคานะครับเราก็ได้หน้ากากของเรามาใช้นะครับซึ่งเราก็จะทำคลิปเล่นหน้ากากตัวนี้นะครับเขาว่ากันว่าหน้ากากตัวนี้มันโหดมากแล้วมันถึกมากนะครับในยุคสมัยก่อนเนาะ หน้ากากตัวนี้จะบวกพลังโจมตีแล้วก็บวกค่าสถานะป้องกันนะครับผมเนาะหรือว่าบวกป้องกันนั่นเองบวกเกราะอ่าส่วน damage ของหน้ากาก PBTN ตัวนี้จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าที่มีคนเข้ามาอธิบายไว้ในกลุ่ม PB ใจเกินร้อยนะครับผมเนาะว่าหน้ากาก PBTN เนี่ยเขาจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ใช้กับอาวุธที่มี damage เยอะๆอย่าง เอส เอส สาม หรือว่าลูกซองหรือว่า snipe นะครับผมเนาะส่วนหน้ากาก PBIC เนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ย หน้ากากตัวนี้เขาแนะนำว่าให้ใส่ปืนกลเพราะว่าหน้ากากตัวนี้มันจะบวก damage สามหน่วย คือจะไม่ได้บวกเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์คือบวกสามหน่วยไงเออถ้าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าปืน damage น้อยมันก็จะบวกน้อยอย่าง ที เจ็ดเจ็ด damage ยี่สิบ มันก็จะบวกแค่สองหน่วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคครับผมซึ่งเราได้ลูกซองก็ damage แบบเยอะมากนะครับถ้าท่านผู้ชมดูตอนนี้นะครับ damage บวกไปห้าสิบสามหน่วยไอ้ห้าสิบสามหน่วยเนี้ยไม่ได้มาจากหน้ากากอย่างเดียวนะครับมาจากหัวกระสุนด้วยนะครับเดี๋ยวผมถอดหัวกระสุนก่อนละกันเนาะ โอเคถ้าถอดหัวกระสุนเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบหกหน่วยนะครับบวกยี่สิบหกหน่วยนะครับคือหน้ากากเพียวๆบวกยี่สิบหกนะครับผมเนาะเอาไปบวกลบคูณหารกันเองนะผมไม่เก่งเลขนะครับผมเนาะเราใส่เข้าไปปุ๊บเป็นห้าสิบสามหน่วยโอ้โห damage ห้าสิบสามหน่วยนะครับอันนี้สำหรับสายซองนะครับ damage มันจะเวอร์นะครับสำหรับซองแต่ถือว่าแรงแรงมากนะครับผมเนาะ นะนี่หน้ากากแบบ คือตำนานนะผมมีวันเดียวผมก็กล่าวผมกล่าวว่าผมจะไม่ใช้เลยผมกล่าวว่าผมจะเก็บเลยแต่คราวนี้พอผมเห็นตัวเกมเขานำกลับมาขายผมก็เลยว่าอ๋อถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ต้องเสียดายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันก็เอากลับมาขายใหม่นะเออก็เลยจัดเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องจัดคู่กับลูกซองนะครับผมเนาะสำหรับหน้ากาก PBTN นะครับเราจะลองเข้าไปเล่นดูว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับสำหรับหน้ากาก PBTN นะครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยย้ำว่าไม่เคยเล่นเลยนะตั้งแต่ได้มาก็ไม่เคยเล่นคือไม่กล้าเปิดย้ำว่าไม่กล้าเปิดเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับผมไป โอเคเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังดีที่เรายังทันได้เล่นอยู่นะ อันนี้ซองซอมบี้ของเรา เปิดหัวแตกปะ ไม่โดน เติมเลือดก่อน กระสุนเหลือสี่นัด โอ้ยอันนี้มีสิบสองนัดเองว่ะกระสุน อุ้ย แม็กคิวเลยเหรอเฮ้ย หัวแตก เรียบร้อย ถ้าเจอตัวเลือดร้อยก็นัดเดียวเดี้ยงนะ อ้าวเปิดระเบิด โอ้โหยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อย ไปดีรออะไรหลบหลบ มีไหนตัวนึงเมื่อกี้เห็นมีตัวนึง เพิ่งมาเพิ่งมาเติมเลือดก่อน เดี๋ยวแล้วตัวหนึ่ง ไปดีรอเลยอุ้ยไอ้เจ้าไม่ตายโดนนะน่ะโดนนะน่ะ เราไม่เก่งลูกซองเหมือนใครอื่นเขา <laughs> ตายว่ะ ให้ผมได้เล็งบ้าง
Bomb has been planted.
อืมเต็มเม็ดเต็มหน่วย กลางเหรออยู่กลางเหรอเรา
Chain killer.
ค่อยๆเข้าเพื่อค่อยๆเข้า ดีนะช่วยเพื่อนไว้ทัน ไม่งั้นเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะ โดนใครอะเมื่อกี้ โดนนะ
Double kill. Chain stopper.
โอ้โหเลือดเหลือสิบ อุ้ยไอ้ชี้อยู่ไหนวะไอ้ชี้ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โหไอ้สัตว์มาตอนไหนวะ
Double kill. Helmet protection.
เลือกก่อนนะยิงไม่โดนพลาดต่อระยะไกลต้องพกไปก่อนแล้วกัน
Bomb has been planted.
ถ้าเป็นคนอื่นนะระยะไกลเขาลูกซองเก็บนะแต่ผมผมผมยิงไม่แม่นขนาดนั้นไงสไนคนนี้สไนไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงตอนนี้แม่นด้วยรอรับน้องอย่างเดียว
Triple kill.
ร้อยวินเลยเหรออืม
Headshot.
เล่นกันเก้าวินเลยวะไอ้ชุบอะไรจะจบเนี่ยระวังเพื่อนระวังกระสุนเราน้อยด้วย
Bomb has been planted.
อื้อหือเยอะเกินชิบหายอันนี้ไม่มีอ่ะจะตายนิดเดียวจะตายเลย ไปบุกบุกบุก
Double kill.
มีไหนมีไหน
Bomb has been planted.
บีหรือ เอ วางละ บี
Chain killer. Chain killer.
ไปแก้ จบ
Bomb defused.
ไปอยู่ทำไมตรงนั้นต้องระวังสไนโดดไม่ขึ้นเออขึ้นดิอืมสไน
Bomb has been planted.
โอ้โหเรื่องกูคนเดียวได้เพื่อน
Double kill.
เยอะเยอะ
Triple kill.
อืมไม่ทันร้อย
Headshot.
แตกไปสิอุ้ยโดนโดนโดนเจ็บเจ็บอุ้ยเกือบโดน
Triple kill.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนที่เหลืออยู่ไหนจ๊ะปีวะ
Bomb has been planted.
อุ้ยไม่ทันโดนซันไนเก็บไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันจริงเยอะเกินร้อยร้อยเรียบร้อย
Bomb has been planted.
เอ้าวางไหนวะ บี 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 บี
Chain killer.
อุ้ยไอ้เชี่ยมาตอนไหนวะ
Blue team.
มาลุยเลย รอบที่แล้วนี่คือแบบโอ้โหมันจริงนะเออแต่ไม่รู้มีโปรหรือเปล่าไม่น่าจะมีถ้ามีก็เนียนมาก เล่นกันแบบเก้าวินนะเล่นกันแบบยาวแบบยาวมากอะสไนโหดมากกว่าจะโดนเกือบตายตีเลือดเยอะร้อยสี่สองหน่วย มีเทมบวกเลือดสิบหน่วยของผมนะแจกแจกมันล็อกอินแล้วมันได้ไม่มาก็วางเรียก
Bomb has been planted.
แก๊สไปไหมล่ะไปไหนแล้วยังไงก็ต้องมาล่าเลยอุ้ยไอ้เหี้ย
Helmet protection.
อะไรละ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 กูเจอแล้วโปเจอแล้วผมเจอตัวหนึ่งนะโปโปรโปโปรโปมองโปมอง
Mass kill.
เรียบร้อยโอ้โหแมทคิวอยู่ไหนโปอะโปมองอยู่ไหน
Triple kill.
สุดละสี่นัดยังไม่ได้เติม
Chain killer. Chain killer.
ตัวอยู่ไหนวางเรียกเลยก็ได้
Bomb has been planted.
โอ้โหชิบหายเล่เหลี่ยมมึงนี่นะเกิดเพื่อนกันอีกไอ้เยอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยตลกดีวะโทนไอ้
Helmet protection.
กว่าจะเอ้าไอ้เชี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
Bomb has been planted. Helmet protection.
โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิด มาเป็นฝ่ายกันบ้าง เจ็บนะแต่ไม่ตาย รอบุกเลยฝั่งนู้นนะ อุ้ยอยู่ไหนวะ ใจเย็นเลยนะชัดเจน
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ไอสัตว์เอ้ย โคตรน่ารำคาญ โปรมองอะมันเลยรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ยิงไม่ทันด้วยรับมือไม่ทัน
Bomb has been planted. Helmet protection.
สัตว์เอ้ย
Blue team win.